หากกางแผนที่ประเทศไทยของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งได้แบ่งพื้นที่การเพาะปลูกพืชผลทางการเกษตรจังหวัดพังงาเป็นเพียงจังหวัดเดียวที่ไม่เหมาะกับการปลูกข้าวทั้งเรื่องสภาพแวดล้อมและลักษณะทางภูมิศาสตร์เพราะอาจทำให้ได้ผลผลิตไม่คุ้มค่าต่อการลงทุน นายฉลองเทพวิทักษ์กิจรองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ระบุว่าปัญหาสินค้าเกษตรที่ล้นตลาดกลายเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เกิดการจัดโซนนิ่งเพราะจะช่วยให้คนในพื้นที่มีรายได้เพิ่มขึ้นและไม่เกิดปัญหาสินค้าล้นหรือขาดตลาดเช่นการเพิ่มพื้นที่การปลูกอ้อยที่จังหวัดกำแพงเพชร
อ้อยเนี่ยขนาดเนี้ย มีความต้องการที่อยากจะได้พื้นที่ปลูกอ้อยเพิ่มขึ้นตั้ง3 ล้านไร่ถึงจะรองรับปริมาณลงผลิตอ้อยรองรับน้ำตาลที่มีอยู่ตรงนี้เราก็จะหาพื้นที่ปลูกให้กับเกษตรกรหันไปปลูกอ้อยการปลูกอ้อยก็คือปลูกแล้วต้องรายได้ดีกว่าเดิมถูกต้องไหมฮะปลูกแล้วต้องมีรายได้มากกว่าที่เขาปลูกข้าวอยู่ปัจจุบัน
นอกจากนี้การจัดพื้นที่การปลูกข้าวก็เป็นสิ่งสำคัญแม้พื้นที่ที่สามารถปลูกข้าวได้มีถึง76จังหวัดแต่ข้าวแตกต่างพันธุ์ก็จะขึ้นในดินที่ต่างกันออกไป อย่างข้าวหอมมะลิพันธุ์105ที่วางขายตามห้างสรรพสินค้านั้นไม่ได้ปลูกตามที่บริษัทระบุที่อยู่ไว้นะครับแต่ว่าจะมีพื้นที่เพาะปลูกที่เหมาะสมก็คือพื้นที่ของทุ่งกุลาร้องไห้ในภาคอีสานกินพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษมหาสารคามยโสธรและร้อยเอ็ดนะครับซึ่งพื้นที่นั้นก็จะมีดินร่วนปนทรายทำให้เหมาะสมต่อการเพาะปลูกข้าวพันธุ์นี้ครับ รองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ระบุว่าแม้การปรับพื้นที่การเกษตรทั้งประเทศอาจดูยุ่งยากและใช้เวลานานแต่กระทรวงเกษตรจะให้นักเกษตรในหน่วยงานระดับพื้นที่ทำความเข้าใจกับเกษตรกรถึงความสำคัญของการเลือกปลูกพืชเพื่อให้ได้ผลผลิตที่คุ้มค่า
กรมส่งเสริมการเกษตรเรามีหน่วยงานที่ระดับพื้นที่อยู่แล้วร่วมกับกรมวิชาการเกษตรด้านวิชาการต่างๆนะครับแล้วก็กรมพัฒนาที่ดินด้านในการที่จะชี้พื้นที่เป้าหมายที่จะเข้าไปทำตรงนี้เราบูรณาการในพื้นที่ทั้งกระทรวงเกษตรนี่เป็นนโยบายรัฐมนตรีว่าการกับท่านปลัดกระทรวงสั่งไปเลยว่าตรงนี้นี่เป็นงานประจำและงานหลักที่ต้องเร่งดำเนินการให้สอดคล้องและปรับความสมดุลให้ได้เร็วที่สุดนะครับ
แม้ข้อมูลที่ได้จัดโซนนิ่งเขตเหมาะสมสำหรับการปลูกข้าวมันสำปะหลังยางพาราปาล์มน้ำมันอ้อยโรงงานข้าวโพดและเลี้ยงสัตว์ล่าสุดที่ออกมาอาจดูขัดแย้งกับการปลูกจริงในบางพื้นที่แต่กระทรวงเกษตรเห็นว่าเกษตรกรต้องปรับตัวตามยุคสมัยที่เปลี่ยนไปเพื่อให้ได้สิ่งที่คุ้มค่ากับการลงทุนจึงเสนอแนวทางให้ปรับแบบค่อยเป็นค่อยไปเพื่อไม่ให้กระทบกับชีวิตเดิมของเกษตรกร ดำรงฤทธิ์ยอดชลูด NBT News Focus